สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมเอาชีวิตรอดไดโนเสาร์กันอีกแล้วนั่นเองทุกผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับผมเป็นเกมที่เขาทำการปรับปรุงตัวกราฟิกใหม่นั่นเองทุกผู้ชมครับเกมนี้เราจะได้เล่นในการบังคับไดโนเสาร์ต่างๆสามารถเล่นกับเพื่อนได้มาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลยนั่นเองทุกผู้ชมเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศภาพกราฟิกภายในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมนี้อาจจะไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับนะตอนนี้เขาทำการปรับปรุงตัวกราฟิกใหม่แล้วก็มีการอัปเดตใหม่เข้ามาอีกแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกมที่ชื่อว่า Path of Titan นะก็มีอะไรให้เราแบบเล่นกันเรื่อยๆเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวทำการพักผ่อนนะครับเกมนี้นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับมีเซิร์ฟเวอร์ให้เล่นกับผู้เล่นอื่นออนไลน์เยอะเลยนะครับก็มีผู้เล่นเล่นกันแบบเยอะมากนะครับนะ เขาบอกว่าให้การเคลื่อนไหวที่แม่นยำขึ้นนะครับ อ่ามันจะมีภารกิจเนาะ เดี๋ยวทำการกินก่อน วิ่งมาตรงนี้ครับ มีภาษาไทยด้วยนะถือว่าดีมากๆเลยนะครับนะ ทำการกินนะครับ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center เป็นไดโนเสาร์อ่าเขาเรียกอะไรนะ กินเนื้อนะครับ โอเค อ่า เกินไปเกินไปนี่ครับ กินแบบเทพๆเลยนะ ไปเติมน้ำครับ คือพัฒนามาเปิดกราฟิกสูงแล้วก็ค่อนข้างลื่นนะ คือก่อนหน้านี้มันก็ค่อนข้างมีปัญหานะครับ ห้องน้ำตัวนี้เดิมไม่ได้หรอ หรือว่าเราต้องยืนไอ้ตรงที่แบบพื้นที่สูงๆหน่อยนึง เดี๋ยวว่ายกลับดิ น้ำอะไรกระเด็นกระจายไปหมดเลยเนี่ย โอ้ my god ขึ้นได้ไหม นี่ครับกินน้ำลงไปสักไกลเลย จะบอกคนเราก็ไปสักไกลเลย ภาพกราฟิกในเกมดูดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกนะครับตอนนี้เราอยู่ในถ้ำอยู่นะครับ เขาก็จะแนะนำพวกแถบความหิวอะไรแบบนี้นะครับ คือมีภาษาไทยมาด้วยแบบโคตรดีเลยนะ นี่ มีแชทด้วยนะครับ สามารถแชทกับผู้เล่นอื่นภายในเกมได้นะครับเปิดไมค์พูดคุยกันได้นะ ทักแชทไป ส่งไป มีการใช้ปุ่มนะครับมันจะมีคำสั่งบอกนะ เขาบอกว่าให้ใช้คำสั่งหยิบ นี่ กินไม่ได้นะ นี่หยิบแล้ว แล้วยังไงต่อลูกพี่ อืม กินไม่ได้ก็หยิบเลยเนี่ย หยิบแล้วนะครับแล้วก็ไปส่ง มาส่งตรงนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะเปิดเมนูนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ quest นะครับมันจะมีภารกิจให้เราทำนะ เกมนี้ถ้าเล่นคนเดียวก็จะมีภารกิจให้เราทำนะครับค่อยๆปลดล็อกในส่วนของตัวไอเทมใหม่ หรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับผม นี่ครับมันจะมี skin ปลดล็อกเพิ่มเติมด้วยนะ ความสามารถไดโนเสาร์นะครับตอนนี้มีอะไรบ้างเนี่ยครับเหมือนอ่าคล้ายๆไดโนเสาร์เอาชีวิตรอดแบบพวก เอ็ม เอ็ม โอ เหมือนกันนะครับเราต้องฟาร์มพวกเลเวลต่างๆนะครับ นี่ครับ เราออกไปข้างนอกได้อย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวจะหาทางออกไปด้านนอกก่อนนะครับ อ่าไม่แน่ใจว่าใช้ทางนี้หรือเปล่านะ เฮ้ยอันนี้มันจุดเริ่มต้นเลยนี่มันจะมีทางหนึ่งที่เราสามารถออกไปผจญภัย โลกภายนอกได้นะครับ เดี๋ยววิ่งกันน่าจะทางนี้มั้ง นู่นน่ะที่มันมีทางอ่ะ เนี่ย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 ทางนี้ป่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะหลุดออกไปข้างนอกนะครับ ออกจากการสอนนะครับ อันนี้จะเป็นโลกด้านนอกนะครับออกมามันจะเป็นช่วงเวลาที่ฝนตกพอดีนะครับ แล้วก็มาพร้อมแผนที่ขนาดใหญ่แบบ Open World แบบนี้เลยนะครับนะ เนี่ยแผนที่ใหญ่นะ เดี๋ยวซูมออกมาเนี่ยครับโคตรใหญ่เลยนะสำหรับใครที่แบบชื่นชอบการเล่นเกมไดโนเสาร์แบบนี้นะครับ วิ่งเร็วนะ โจมตีได้นะภาพกราฟิกในเกมคือดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับอันนี้เล่นในมือถือนะแล้วก็ใครที่เล่นใน พี ซี ได้นะครับเกมนี้ใน พี ซี ก็ถือว่า แจ่มมากๆเลยนะครับตกลงไป เอช พี ลดแน่นอน นั่นไง เอช พี ลดแล้วออกมาแบบเป็นตอนกลางคืนพอดีพอดีเลย ตอนแรกว่าจะให้เป็นแบบช่วงเวลาตอนกลางวันนะ นี่อันนี้คุณอิ่มแล้วนะครับ จริงๆรู้สึกว่ามันจะมีไดโนเสาร์ตัวอื่นให้เราสับเปลี่ยนในโหมดนี้ด้วยหรือเปล่าหรือว่าในโหมดแค่ sandbox นะครับ อ่าเดี๋ยวดูตั้งค่าก่อนนะครับ อืม น่าจะสับเปลี่ยนไดโนเสาร์ตรงนี้ ไม่ได้แน่เลยนะครับถ้าถ้าถ้าเล่นอีกโหมดหนึ่งครับมันน่าจะสลับได้นะอันนี้ ไม่มีให้สลับนะครับมีปุ่มแชทมี quest มีสังคมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแผนกต่างๆอะไรแบบนี้นะครับนะ ถือว่าเออน่าสนใจนะครับก็ preview ให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวออกไปหน้าเซิร์ฟเวอร์ main menu หลักนะครับตัว main menu นะครับอันนี้ผมสร้างห้องเข้ามาเล่นแบบคนเดียว นะครับ ผมเข้ามาเล่นแบบคนเดียวเนาะก็จะมีแบบ ผู้เล่นหลายคนอันนี้เราสร้างเล่นกับเพื่อนได้นะครับ หรือเล่นคนเดียวนะครับ ก็มี map ให้เลือกเซต เกมนี้มีในส่วนของตัวการปรับแต่งเสริมเพิ่มเติมด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะก็ดูนะครับว่าในส่วนเสริมตัวนี้มันเพิ่มอะไรบ้างนะครับ ก็มีคนเอามาทำให้ เนาะหรือเข้าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์คนอื่นก็ได้นะครับ นี่ครับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ผู้เล่นอื่นแบบ เยอะไปหมดนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ แต่ว่าในแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับมันก็จะมี patch ให้เราเล่นที่แตกต่างกันไปเนาะทีนี้นะครับ เดี๋ยวลองพามาดูไดโนเสาร์เบื้องต้นแล้วกันนะครับ สมมติว่าผมจะสร้าง แล้วทีนี้ผมจะเข้ามาอันนี้ใช่ไหมครับ เราทำการสร้างตัวละครใหม่ได้นะครับ ไดโนเสาร์นะครับมันจะแยกเป็นกินพืชกับกินเนื้อนะเดี๋ยวดูกินพืชก่อนก็ได้นะครับ มันสามารถปรับแต่งสีเบื้องต้นได้นะครับ แล้วก็จะมีค่า status นะครับไม่ว่าจะเป็นความเสียหายนะครับ ความเร็วนะครับ ป้องกันอะไรแบบนี้นะครับนะ เนี่ยสี ก็มีให้ปรับนิดหน่อยนะครับ สีตา อะไรแบบนี้นะครับนะ เดี๋ยวลองเลือกดูนะ อ่า ทีนี้นะครับเนี่ยมันเปลี่ยนพันธุ์ได้เรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวกินพืชนะครับ มันก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะ นี่คอยาวก็มีนะครับนะ อ่า เดี๋ยวจะวนกลับมา เอ้ย ตัวนี้ก็ น่าจะวิ่งเร็วนะ นี่ครับ กินพืชก็มีเยอะนะ เนี่ย มันน่าจะวนกลับมาที่เดิมแล้วหรือเปล่า หรือว่ายัง เดี๋ยวพอถึงคอยาวก็น่าจะแบบ วนกลับมาแล้วนะ หรือว่ามันเลื่อนไปได้สุดๆ นี่ตัวนี้น่าจะโหดนะ เออ ก็อยู่ในกินพืชเหรอ คือบางตัวมันเป็นคล้ายๆตัวเดิมนะ เป็น skin นะครับ อ่ะ หมดแล้วนะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ กินเนื้อเนาะ นี่ครับ เป็นสายพันธุ์นะ บางสายพันธุ์ก็เป็นสายพันธุ์ผสมที่เพิ่มเข้ามา น่าสนใจนะ นี่จระเข้นะครับ โอเค นี่ น่าสนใจนะครับ อือหือ เจ๋งไปเลยนะครับ ตัวเองมีเยอะมาก มีจระเข้ มีอะไรแบบนี้นะ ก็เอาเป็นว่าใครสนใจนะครับ อยากจะเล่นเกมนี้ก็ลองดูกันได้นะครับ ตอนนี้เขาปรับในส่วนของตัวกราฟิกใหม่นะครับ ระบบลื่นไหลเยอะขึ้นนะครับ วันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ